สวัสดีครับวันนี้เพจร้านพระเครื่องธนินทรนะครับ เรายินดีนะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชาทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่พระเก่าเหรียญนะครับ พระผงเรารับเช่าหมดนะครับ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเราก็รับเช่านะครับ
Wow.
ท่านใดต้องการใช้เงินสดนะครับ ส่งมาในเพจเรานะครับ ข้างล่างนะครับ ที่ปักหมุดไว้เรายินดีรับเช่าทุกชนิดนะครับรับเช่ารับเหมาครับเข้ามาใกล้ๆครับนี่แอดมินเวลาเราโพสต์นะครับ
และนี่อีกอย่างนะครับนี่ครับ
นี่โพสต์เราจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วจะมี นี่ปักลิงก์นะครับ นี่เรากดเข้าไปในลิงก์เลยนะครับ เวลาส่งรูปมานะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็กด เพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้แอดมินทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับ นี่ส่งเข้ามากันเต็มเลยนี่แอดมินไม่เห็นเลยครับ บางทีไม่เห็นเนาะแล้วก็ล่าช้านะครับ เป็นการล่าช้าของการตอบนะครับ เราก็ไม่ได้เห็นนะครับอย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะอย่างนี้ ก็คือทักมาในลิงก์นะครับ ลิงก์ก็คือตัวนี้นะครับ ในไลน์นะครับ แล้วก็ข้อความเพจนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆมาด้วย นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะมาที่ร้านนะร้านเรามีหน้าร้านชัดเจนครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่ร้านกันนะครับ ที่ถนนวิภาวดี 35 นะครับ ดอนเมืองนะครับ อยู่ใกล้จังหวัดปทุมธานีนะนนทบุรีนะครับ อันนี้อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับ ดอนเมืองครับ หมู่บ้านธนินทรนะครับร้านพระเครื่องธนินทรนะครับ ยังไงก็ฝากร้านพระเครื่องธนินทรของเราด้วยนะครับ รับเช่ารับเหมาพระเครื่อง ทุกชนิดนะครับ ขอบคุณครับ